สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาเฮ็ดข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮ็ดข้าวต้มให้ อันนี้ข้าวต้ม ข้าวต้มกระดูกหมูผักกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนก็อุ่นข้าวเอาซึ่งอุ่นข้าวเนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะข้าวต้ม เบิ่งข้าวต้มเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ข้าวต้มกระดูกหมู นี่ป้าเดือนก็มีอั่น ต้มกระดูกหมูนำเนาะค่ะเนาะ กระดูกหมูเอาไว้ถ้าใส่มัน อันนี้เอาไว้ถ้าเติมเป็นน้ำซุป ถ้าเทียมันนั่นนั่นก็ไว้เติมเป็นน้ำซุปเนาะค่ะเนาะเป็นกระดูกหมูอ่อน ไว้ถ้าใส่อั่น ข้าวต้ม ข้าวต้มคันมันน้ำข้นก็เอาน้ำซุปเติมนำเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนอุ่นข้าว ยามกินจั่งค่อยอันนั้นอันนี้ป้าเดือนอุ่น อุ่นไว้ก่อน เวลากินเราจั่งค่อยเอาอั่น น้ำซุปใส่ก็แซ่บแซ่บ ต้มหม้อบักใหญ่เด้อค่ะเด้อ หรี่ไฟจักหน่อยก่อน ตาแซ่บบ่ข้าวต้มมื้อนี้กินอาหารเบาๆกินข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ กินข้าวต้ม อาหารเบาๆ อันใบไม้มันหล่นมา อันนี้ใบไม้เขาเจ้ามันหล่นมาพู้นกิ่งไม้ มันเป็นชายคาต่อกันคันยามฝนตกมาก็ลงมานี่ นี่เบิ่งกิ่งไม้มันหล่นมา ป้าเดือนก็สิได้เก็บจากจากบ้านเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ชายคามันติดกันห่างกันบ่พอ จักศอกหนึ่งนั่นล่ะ ห่างกันจักศอกหนึ่งประมาณศอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะมันเป็นสังกะสี สังกะสี สังกะสียาวไปพู้น มันเป็นอันนั้น เบิ่งข้าวต้มคนข้าวต้มก่อนย้านมันไหม้ไฟเนาะค่ะเนาะ โอ้เป็นตาแซ่บคักมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บ นี่ป้าเดือนอุ่นข้าว เวลาอันเป็นข้าวเย็นมาเราก็ อั่น อุ่นใส่ซึ้งจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ซึ้งไว้ มันจั่งค่อยบ่ อั่น ก้นหม้อจั่งค่อยบ่ไหม้ นี่ป้าเดือนอุ่น หม้อหนึ่งก็เอาไว้กิน หม้อหนึ่งก็เอาให้เพิ่น มันเป็นข้าวกล้องเนาะค่ะเนาะ เป็นข้าวกล้อง อุ่นไว้ กินข้าวต้มมา ป้าเดือนสิให้เบิ่งไฟซะพอหม้องนี้บ่มีไฟ ดวงไฟมันสิอยู่พู้นดวงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บัดนี้อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่พู้น อยู่ไกลไกลพู้น หม้องป้าเดือนเฮ็ดกับข้าวแท้แท้บ่มีฮอดไฟเห็นบ่น่ะ บ่มีไฟเลย เพราะว่าเอาไฟอยู่นี่ ห่าเที่ยควันมันขึ้นไปมันสิ อั่น บ่ดีเนาะค่ะเนาะ หลอดไฟสิแตก เพิ่นก็เลยเอาไว้ไกลไกล ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มา กดไลก์กดแชร์กดติดตามป้าเดือน มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนได้ อั่น ย่างต่อไปนำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สุขภาพบ่ค่อยดีดอกช่วงนี้ ปากก็เปื่อยอะยะอยู่ ยังบ่ทันเซาอยู่ มื้อวานนี้จัก อั่น เป็นอิหยัง บวมไข้อึ้งตึงเลย จนบ่ได้ออกไปทางใดแล้ว มือก็บ่มือ อั่น จักสิกินอิหยังเนาะค่ะ ค่อยสิเซา อันนี้หลายมื้อแล้ว ป้าเดือนก็กิน อั่น เขาเอิ้น อั่น ยา อั่น กษัยเส้น ยาอิหยังป้าเดือนก็กินอยู่ มันหั้งบ่ทันเซา กินน้ำอุ่นคุมื้อ เพราะว่าป้าเดือนเป็นคนกินน้ำต้มดี เสียงนกก็ร้องดีดี นกกระจิบนกกระจอก เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ให้ร่ำร่ำรวยรวย โชคดีมีชัยเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ กินบ่บกจกบ่ลง เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย ให้อยู่ดีมีแรง ให้ยอยอยิ่งยิ่งขึ้นคือเพิ่นว่า ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิให้เบิ่งหน้าป้าเดือน เบิ่งมือ ป้าเดือนทามือ เพราะว่ามือป้าเดือนมัน มันเป็น อั่น แผลมันเป็นคือปากนี่เนาะค่ะเนาะ มันเป็นคือปากป้าเดือนก็เลย อั่น นี่ปากป้าเดือนมันเป็นแผล เมื่อวานนี่เว้าแรงก็บ่ได้เลือดออกเบิดเอาโลด ป้าเดือนเลยเอายาสีม่วงทาคือกันกับอั่นสมัยเป็นเด็กน้อยพ่อแม่เขาทาให้ ห่าเที่ยมันเซาป้าเดือนก็เลยทาไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อั่นตอนเลี้ยงวัวนมคือกันป้าเดือนก็ทาให้งัวก็เลยเอามาทาเจ้าของนำให้มันเซา อื้อหือ เบิ่ง <laughs> จั่งซี้ล่ะเฒ่ามาแล้วบ่มีบ่มีอิหยังดีขึ้นดอกเนาะค่ะเนาะ นับมื้อเฒ่าไปหน้า เฒ่ามาแล้วก็ส่ำนั้นล่ะ คันหกสิบขึ้นไปแล้วคนเราบ่มีหยัง ทำความดีไว้อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ส่ำซาเราไปจากโลกนี้ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ <laughs>